ยูเครนเอง เหลือทางเลือกไม่มากนัก รัสเซียยังคงเข้าตีและยึดพื้นที่ต่างๆในยูเครนอยู่ถึงขนาดที่เรียกว่าปูตินเอามาเป็นคำแถลงรายงานประจำปีเลยนะครับยูเครนจะเสียมากหรือเสียน้อยเพราะปูตินประกาศไว้แล้วว่า สี่ห้า แคว้นที่อยู่ทางตะวันออกยูเครนนะยังไงก็ไม่คืน สิ่งที่มันลามไปคือสหภาพยุโรปวันนี้กำลังเครียดหนักก็คือเราจะปล่อยให้ยูเครนแพ้ไม่ได้ถ้ายูเครนแพ้เราจะต้องเผชิญหน้ากับรัสเซียโดยตรงปูตินไม่หยุดแค่ยูเครน
ความเสี่ยงที่ถึงขั้นจะใช้อาวุธร้ายแรงนะคะ อย่างเช่นอาวุธนิวเคลียร์นะคะ ที่ทั้งโลกกลัว แล้วมันก็จะลุกลามกลายเป็นสงครามขนาดใหญ่ระดับภูมิภาคนะคะ หรือว่าดึงให้ระดับโลกเข้ามาเกี่ยวข้องก็ตามนะคะ มันยังมีความเสี่ยงจะเกิดขึ้นหรือเปล่าคะสำหรับสมรภูมิรัสเซียยูเครนค่ะ เรียนเชิญท่านนิพัฒน์มาพูดคุยวันนี้เพื่ออ่านสถานการณ์โลกในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ จุดเดือดมีอยู่หลายจุด แล้วก็มีบุคคลที่มาเป็นตัวแปรนะคะของวงการการเมืองโลกที่มีนัยสำคัญของคุณโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะคะ ท่านนิพัฒน์มองสถานการณ์โลก สองพันยี่สิบห้า ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์นะคะ จะดูเดือดยิ่งขึ้นกว่าเดิม หรือว่าบรรยากาศจะคลี่คลายจะผ่อนคลายลงค่ะ
เหมือนเดิมนะครับขอบคุณคุณกีตาร์ที่ให้เกียรติชวนพูดชวนคุยกันวันนี้ผมก็ยังใช้คำเดิมอยู่ที่บอกว่าเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับเป็นความรู้ความเห็นหรือว่าข้อมูลที่ไม่ได้ผูกขาดอะไรยังไงนะครับเรามาลองพูดคุยกันดู คำถามที่ตั้งมาเนี่ยเป็นอะไรที่ เป็นคำถามที่ชาวโลกวันนี้นะครับถ้าเข้าไปสู่โลกโซเชียลโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ ผลทั้งหลายก็มีคำถามเช่นเดียวกันว่า ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะหมดไปเนี่ย มันมีแต่ความทุกข์ยาก มีแต่วิกฤตในหลายๆพื้นที่ตรงนี้ คนก็มีความหวังนะครับว่าตั้งความหวังไว้ว่าเมื่อข้ามเส้นไปสู่พศใหม่ หรือคริสตศักราชใหม่เนี่ยมันจะมีอะไรดีขึ้นบ้างไหม เรียนคุณกีตาร์ได้เลยนะครับที่ผมได้อ่านมานะครับ จากหลายๆสำนักอะไรต่างๆโดยเฉพาะในต่างประเทศเนี่ยอยากจะบอกว่าแทบไม่ค่อยมีข่าวดีเลย นะครับสำหรับปีหน้าที่จะมาถึงเพราะว่า มันก็สืบเนื่องมาจากปีนี้นะครับที่เราเห็นอยู่ว่าอะไรเป็นอะไร โดยเฉพาะสงครามในสองสมรภูมิหลักๆตรงนี้ครับแล้วยังบวกด้วยเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมได้ก็คือเรื่องของภัยธรรมชาตินะครับ เอาเป็นว่าถ้าผมไปอ่านอะไรมานะครับแล้วก็มาประมวลแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังเนี่ย ไอ้คำว่าไม่ค่อยจะมีข่าวดีนักสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยอันแรกเลยเนี่ย มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะครับไม่ใช่วิทยาศาสตร์ขออภัยครับมีข้อมูลที่ระบุว่าการ cyber attack การโจมตีทางไซเบอร์จะหนักขึ้น นี่เป็นเรื่องที่อาจจะนอกสมรภูมิรบนะครับแต่เราต้องยอมรับว่าวันนี้ที่เราเห็นกันอยู่ในเรื่องของแก๊ง call center เรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้นี่ก็เป็นสเกลเล็กๆที่อยู่ในบ้านเรา ครับหากแต่ มันคือหนึ่งของวิชาการทำสงคราม นะครับ Cyber Warfare เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการพัฒนาระบบอะไรต่างๆอัลกอริทึมอะไรต่างๆที่พัฒนากันแข่งกันทั้งหมดเนี่ย ส่วนหนึ่งมันใช้สำหรับการทำลายล้างกัน นะครับ นี่คือสิ่งที่เอ่อเรียกว่าทุกสำนักเลยพูดกันมา ถ้ามาพูดถึงเจาะเข้าไปนะครับเฉพาะสถานการณ์ที่ยูเครนกับรัสเซียตรงนี้ ก็อยาก จะบอกว่าหรือใช้คำว่า ยูเครนเอง เหลือทางเลือกไม่มากนัก คำนี้ผมคิดว่าครอบคลุมนะครับที่จะเห็นภาพอะไร เอาเป็นว่าขณะนี้นาทีนี้ที่คุยกับคุณกีตาร์อยู่ในขณะนี้ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในสมรภูมิตรงนั้นนะครับ เกือบสามปีแล้วเนี่ย รัสเซียยังคงเข้าตีและยึดพื้นที่ต่างๆนะครับในยูเครนอยู่ ถึงขนาดที่เรียกว่าปูติน เอามาเป็นคำแถลงรายงานประจำปีเลยนะครับว่าเรายึดพื้นที่ได้เท่านั้นเท่านี้ในขณะนี้ ในเวลาเดียวกันกำลังของยูเครนอีกก้อนหนึ่งที่เข้าไปข้างบนนะครับตั้งแต่เดือนสิงหาที่เมืองเคิร์สก็ยังเข้าไปกันอยู่ลักษณะข้างบนข้างล่างลักษณะนี้นะครับสภาพที่เกิดขึ้นภาพใหญ่จะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่ทรัมป์นะครับซึ่ง วันนี้ได้เปล่งวาจาออกมาในหลายๆสถานที่ เขาพูดอะไรชัดเจนดีนะครับ สิ่งที่ทรัมป์พยายามจะบอกก็คือการหยุด การสู้รบตรงนี้ คำถามคือแล้วมันหยุดแบบไหน ผมยืนยันได้เลยนะครับแล้วก็สิ่งที่เราประมวลกันมาเนี่ยเห็นกันมา สองสาม ปีเนี่ย เราจะบอกได้เลยว่าโอเคทรัมป์ จะหยุดตามที่ตัวเองได้ลั่นวาจาเอาไว้ ผมเอ่อขอฟันธงนะครับจริงๆก็ไม่เคยชอบใช้คำนี้หรอก ยูเครนจะเสียมาก หรือเสียน้อย นะครับดินแดนรับรองเพราะปูตินประกาศไว้แล้วว่าไอ้สี่ห้าแคว้นที่อยู่ทางตะวันออกยูเครนนะ ยังไงก็ไม่คืน เห็นไหมครับ ในเวลาเดียวกันเนี่ยยูเครนก็กำลังเข้าโจมตีเข้าไปหนักเข้าไปอีกตรงนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นสถานการณ์จากตรงนี้นะครับเราเอามาเป็น หลักคิดเนี่ยนะครับว่า ยูเครนนะครับไม่ยอม ในขณะที่รัสเซียบอกไม่คืน สิ่งที่ มันลามไปนะครับ คือสหภาพยุโรปวันนี้กำลังเครียดหนัก เราต้องเห็นภาพแผนที่นะครับว่า สิ่งที่ประธาน อี ยู หรือว่าชาติต่างๆใน อี ยู วันนี้สุมหัวนั่งคุยกัน ก็คือ ข้อหนึ่งเขาบอกว่า เราจะปล่อยให้ยูเครนแพ้ไม่ได้ ข้อสองถ้ายูเครนแพ้ เราจะต้องเผชิญหน้ากับรัสเซียโดยตรง ข้อสาม
ค่ะ
ปูตินไม่หยุดแค่ยูเครน นี่คือสิ่งที่รวบรวมกันมานะครับเอาละครับแล้วคุณทรัมป์หายไปไหนคุณทรัมป์ก็บอกว่าเดี๋ยวจะหยุดตรงนี้ ครับ ไอ้คำว่าหยุดเนี่ย มันทำได้นะครับมันหยุดแบบหยุดดื้อๆเลยคือหยุดแค่นี้นะสหรัฐไม่ส่งความช่วยเหลือ สิ่งต่างๆเหล่านี้นี่คือผม เล่าต่อไม่ได้แล้ว นะครับมันหยุดได้แค่ตรงนี้เท่านั้นเองซึ่ง ระส่ำระสายมากนะครับ แล้วก็ถ้าอเมริกาโดยทรัมป์เนี่ย ยืนยันว่าใช้คำว่าหันหลังให้ หรือเพียงแต่คล้ายๆกับว่าเมินเฉยเสีย นั่นคือยุโรปทั้งหมด กำลังสะดุ้งสะเทือนแล้วก็ยุโรปจะปั่นป่วนมากอันนี้คือภาพที่หนึ่งนะครับซึ่งซึ่งที่คุณกีตาร์ก็ได้บอกไปแล้วทรัมป์ก็มาเป็นตัวแปรตรงนี้
ค่ะ
ตรงนี้พอมีอะไรแลกเปลี่ยนอะไรกันไหมครับตรงนี้สำหรับสมรภูมิยูเครนตรงนี้
ค่ะ แสดงว่าคือส่วนของสมรภูมิยูเครนที่ท่านนิพัฒน์มองนะคะ ที่ทรัมป์บอกว่าเขาจะมายุติเนี่ย มันอาจจะยุติเฉพาะในส่วนที่อเมริกา เกี่ยวข้องถูกไหมคะ แต่ว่าในพื้นที่ของการรบจริง รวมไปถึงสิ่งที่สภาพยุโรปต้องการเนี่ย มันอาจจะไม่สอดคล้องตรงกัน อเมริกาจบแต่ยูเครนรัสเซียยุโรปไม่จบรบต่อ
คุณกีตาร์ขมวดตรงนี้ได้ดีมากนะครับเนี่ยตรงนี้เลยไอ้ไอ้ประโยคนี้นะครับหรือว่าคำพูดตรงนี้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ มาเราไปว่าอเมริกาเขาไม่ได้ เพราะว่าเขาก็ค้ำยันให้มาตลอดนะครับสามปี ก็สิ้นเปลืองไปมหาศาลก็กลับมาที่คำพูดของทรัมป์ที่บอกว่า make America great again นะครับแล้วก็แสดงทีท่าที่ทำให้คนอเมริกันพอใจที่บอกว่าเราจะไม่ไปยุ่ง เรื่องคนโน้นคนนี้เขา นั่นหมายความว่าเขาจะประหยัดนะครับรายจ่าย เขาหยุดของเขาครับแต่ส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนี่ครับคือสิ่งที่คาดเดาได้ยากมากนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นตรงนี้แต่มีนิดนึงครับ ในความเป็นยุโรปด้วยกันของเขาเนี่ยเขาก็เป็นชาติเล็กๆนะครับไม่ใช่ชาติขนาดกลาง มี ความเป็นอยู่ที่ดีนะครับบ้านเมืองพัฒนากันมาหมดแล้ว วันนี้เขาก็พยายามจะหา ผู้นำที่จะถือธงนำอยู่ในการที่จะสู้กับศึกนี้ ทุกประเทศก็พยายามจะผลักดันให้เยอรมัน ซึ่งร่ำรวย ครับเป็นคนถือธงนำซึ่งในความเป็นจริงแล้วเยอรมันก็กำลังประสบปัญหาเศรษฐกิจอยู่พอสมควรคุณกีตาร์ทราบดีตรงนี้ ไอ้ความที่ยุโรปไม่พร้อม แล้วมีพี่เลี้ยงคืออเมริกามาตลอดวันนี้ วันนี้พี่เลี้ยงจะผลักออก นี่คือสถานการณ์ที่ ปูติน วันนี้พอใจมากกับสภาพแบบนี้นะครับแล้วผมก็เชื่อว่าเขามีการคุยกันในทางลับด้วยกับอเมริกาว่าจะทำอย่างไรถ้าสมมุตินะครับ worst case เนี่ยถ้า ท่านคุณทรัมป์บอกว่าเอาละโอเคเข้าใจปูตินนะผมก็จะหยุดแค่นี้ แล้วผมก็จะเบรกให้ไม่ให้ ยูเครนเข้านาโต้ แล้วดินแดนที่เหลือคุณก็ว่ากันเอง นี่ไงครับจบแบบอเมริกา น่ากลัวมากนะครับน่ากลัวมากครับ
แต่ที่ผ่านมาในช่วงระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนในช่วงที่เราเห็นว่ายูเครนเขามีปฏิบัติการทั้งลอบสังหารผู้ที่เป็นผู้บัญชาการระดับสูงที่เกี่ยวข้องกับอาวุธชีวภาพของทางรัสเซียถึงใจกลางกรุงมอสโกแล้วก็ส่งโดรนเข้ามาถึงเมืองคาซันซึ่งลึกจากแนวหน้าไปประมาณพันกิโลคือทำให้เริ่มมีการมองค่ะท่านนิพัฒน์ว่ายูเครนนั้นเขาจะใช้วิธีที่ล้ำสมัยมากขึ้นใช้ยุทธวิธีเชิงที่เอาเทคโนโลยีมาผนวกมากขึ้นบวกกับ spy war นะคะดูเหมือนว่าคือเขาก็พยายามที่จะสู้ในสมรภูมิอื่นที่ไม่ใช่ในสนามรบกับอาวุธหนักๆโดยตรงด้วยเช่นเดียวกันซึ่งมันจะทำให้สงครามฉีกรูปแบบแล้วก็ถูกยกระดับขึ้นไปอีกนะคะไม่รบกันหนักในพื้นที่สนามรบแต่ว่าสุดท้ายก็จะกลายเป็นสงครามเชิงจรยุทธ์แล้วก็สงครามเทคโนโลยีค่ะ
ถูกต้องครับ มันมีเป็นเรื่องของที่สามัญสำนึกนะครับว่าสู้ในสนามนี้ไม่ได้ก็ต้องไปสู้กันอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นสองเหตุการณ์หลักนะครับที่ ที่คุณกีตาร์ได้กล่าวมาเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือไปวางระเบิดนะครับลอบสังหารผู้บังคับหน่วยของรัสเซียยศพลโทที่คุมเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธเคมี นะครับอันที่หนึ่ง อันนี้ก็ถือว่าเมื่อสู้ในสนามรบไม่ได้ หรือว่าสู้ได้นะครับแต่มาเพิ่ม การสู้รบหรือการปฏิบัติการแบบนี้เรียกว่าก่อการร้ายก็ยังได้ ครับก็พลิกมาสู้ในสนามแบบนี้อันที่สองก็คือโดรน ที่บินไปพันกว่ากิโลแล้วก็พุ่งไปชนตึก อันนั้นก็ทราบว่าเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับหรูทีเดียวแล้วก็มีภาพชัดเจนว่าโดรนพุ่งเข้าไปอะไรอย่างไร อันนี้เป็นหลักการต่อสู้ครับที่เรียกว่าภาษาวิชาการนิดนึงอย่าเพิ่งเบื่อเขาเรียกว่าวิธีการสู้รบแบบที่อสมมาตร คือไม่ได้มาเผชิญหน้ากันนะครับ
ค่ะ
มันก็ทำให้เราเห็นภาพว่าถ้าเกิดอยู่ในสภาพนี้หรือคาราคาซังอยู่ในสภาพนี้สิ่งที่ยูเครนก็จะต้องดิ้นรน เพื่อความอยู่รอดของตัวเองก็คือเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มเรื่องการก่อการร้ายเข้าไป นะครับในรัสเซียจะก่อการร้ายต่อบุคคล ก่อการร้ายต่อสถานที่นะครับยังเคยมีจำได้ไหมครับเมื่อ สองสามปีมาแล้วยังไงนะที่ระเบิดในโรงละคร ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบการต่อสู้มันก็จะพลิกแพลง ออกไปสู่ในรูปนั้นครับ
ทีนี้คือความเสี่ยงที่ถึงขั้นจะใช้อาวุธร้ายแรงนะคะ อย่างเช่นอาวุธนิวเคลียร์นะคะ ที่ทั้งโลกกลัว แล้วมันก็จะลุกลามกลายเป็นสงครามขนาดใหญ่ระดับภูมิภาคนะคะ หรือว่าดึงให้ระดับโลกเข้ามาเกี่ยวข้องก็ตามนะคะ มันยังมีความเสี่ยงจะเกิดขึ้นหรือเปล่าคะ สำหรับสมรภูมิรัสเซียยูเครนค่ะ ท่านนิพัฒน์
ตรงนี้นะครับที่ผมเคยคุยกับคุณกีตาร์เอาไว้นะครับจำได้ว่ามันขึ้นอยู่กับท่าทีของยูเครนเองนะครับ จุดที่เราเกรงกันที่สุดตอนนั้นก็คือแล้วที่ฟางเส้นสุดท้ายจะอยู่ตรงไหนมันอยู่ที่ว่า ยูเครนจะใช้อาวุธพิสัยไกลที่อเมริกาให้มานะยิงเข้าไปไหมและในที่สุดเนี่ย หลังจากที่ไบเดนพยักหน้านะครับหกชั่วโมงยูเครนก็ยิงเข้าไป ครับ แล้วรัสเซียก็ตอบโต้ด้วยไอ้จรวดชนิดหนึ่งชนิดที่เรียกว่าโลกตะลึง ว่ามันคืออะไรเพราะว่า รัสเซียก็บอกว่ารัสเซียยิงสวนไปแล้วนะ แต่รัสเซียยังไม่ใส่หัวรบนะ มันทำให้ยูเครนและพันธมิตรนาโต้รวมทั้งสหรัฐเองตกใจเพราะว่าตรวจจับไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ออกอาวุธรัสเซียก็ออกอาวุธขู่ตรงนี้ สถานการณ์เนี่ยครับมันก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะครับว่าถ้า วันนี้ ก็โอเคนะครับเราไม่ได้ว่ากันรัฐยูเครนเขาก็ต้องดิ้นรนต่อสู้ จนนาทีสุดท้ายสำหรับการทำงานเพื่อบ้านเมืองเขา ทีนี้ถ้ามันรุนแรงนะครับ แล้วก็รัสเซียเขาก็ถือโอกาส ช่วงนี้ครับผมใช้คำว่ามันเป็นช่วงของการส่งผ่านอำนาจ ไบเดนก็ครึ่งครึ่งกลางๆใช่ไหมครับเพราะกำลังจะไปทรัมป์ก็กำลังจะมา นี่คือสภาวะนะครับ ที่ถ้าเกิดการฉวยโอกาสขึ้น
ค่ะ
ที่ใครจะใช้อะไรนะครับมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ครับมองข้ามไม่ได้ตรงนี้
ยังประมาทไม่ได้นะคะจุดของ
ครับ
สงครามรัสเซียยูเครนที่ยังคงเป็นอีกหนึ่งจุดเดือดต่อไปนะคะแต่ถ้ามองไปถึงกรณีที่จะเห็นการยุติสงครามแบบที่ไม่มีสู้รบกันเลยนะคะปิดสมรภูมิทั้งรัสเซียทั้งยูเครนนะคะแล้วก็ทั้งยุโรปด้วยนะคะเป็นไปได้ไหมคะท่านในปี สองพันยี่สิบห้า นี่คือเขารบกันมายืดเยื้อสามปีแล้วค่ะ
ก็ในทางเรียกว่าอะไรนะครับถ้าทรัมป์นะครับมีมาตรการที่ เป็นที่น่าพอใจ นะครับของทุกฝ่าย นะครับโดยที่ทรัมป์เนี่ยโอเคหยุดให้ได้ต้องการให้หยุด ผมก็ว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้ ครับแต่มันจะขมขื่นวันนี้ผมยืนยันนะครับว่า ยูเครนจะขมขื่นที่สุดในวันนี้กำลังหันซ้ายหันขวาว่าเราจะพึ่งใครดีในโลกนี้ นี่นี่คือสิ่งที่ภาวะที่เกิดขึ้น แล้วถ้าคิดต่อไปอีกนะครับตามที่บทวิเคราะห์ของต่างประเทศเขาพูดถึงเนี่ย เขาอยู่กันมาเป็นหลายร้อยปีนะครับประเทศต่างๆในยุโรปเขารู้จักรัสเซียดี ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ต้องพูดกันตรงนี้ ไอ้คำว่าปูตินเนี่ยไม่เคยหยุดเนี่ย มันทำให้สถานการณ์เนี่ยครับมันจะสั่นไหวนะครับมันจะอยู่ในความระอุ คือไอ้ที่คุณกีตาร์คุยกันเนี่ยกับผมกับผมเนี่ยนะครับมันหมายถึงทุกอย่างแหม
ค่ะ
วันชื่นคืนสุขนะครับกลับมาแล้ว นะครับยุโรปคือยุโรปดอกไม้สวยนะครับถนนหนทางดีอะไรต่างๆเหล่านี้ สภาพที่ วันนั้นเนี่ยกลับมายากมาก นะครับทุกอย่างจะอยู่ในสภาพของความหวาดระแวง แล้วยังจะต้องเผชิญหน้ากัน สรุปแล้วก็คือไอ้วัน good old days เนี่ยนะครับวันชื่นคืนสู่เก่าๆเนี่ยไม่มีทางเกิดขึ้นครับ